สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2558 ราคาทองคำเมื่อวานเริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงแล้วก็การฟื้นตัวทางเทคนิคจากเครื่องมือทางเทคนิคส่งสัญญาณว่ามีการขายมากเกินไปหรือ oversold นะคะราคาทองคำ ปิดตลาดนะคะเมื่อคืนนี้ 1,081 ดอลลาร์บวกเพิ่มขึ้นมาถึง 11 ดอลลาร์นะเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยจากแรงเทขายทำกำไรเป็นหลักนะคะเพราะว่าเงินดอลลาร์ที่ผ่านมาก็แข็งค่าขึ้นมาเยอะทีเดียวนะคะประกอบกับ ถ้าเกิดไปดูเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินเยนเนี่ยอาจจะเห็นอ่อนค่าลงนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีการประชุมธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ เนี่ยปรากฏมีมตินะคะคง นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปนะคะไม่ได้มีการเพิ่มวงเงินในการทำ QE แต่อย่างใดนะคะแล้วก็มองว่า เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยกำลังฟื้นตัวปานกลางแล้วก็มองว่าอัตราเงินเฟ้อกำลังเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนคืนที่ผ่านมานะคะสหรัฐอเมริกาเปิดเผยจำนวนผู้ขอสมัครการว่างงานรายสัปดาห์นะคะปรากฏว่าตัวเลขลดลง 5,000 รายนะคะเหลือ 271,000 รายก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่า 300,000 รายติดต่อกันมา 37 สัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็เป็นตัวเลข ที่ถือว่าต่ำที่สุดในรอบเกือบ 40 ปีนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะคะก็เลยทำให้การปรับตัวขึ้นของราคาทองคำก็ยังมีกรอบที่จำกัดอยู่นะคะส่วนวันนี้ช่วงบ่าย 3 โมงนะคะติดตาม คำแถลงของประธานธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะคะว่าจะมีการส่งสัญญาณนะคะว่าเดี๋ยวการประชุมต้นเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะทาง ECB เนี่ยจะมีการเพิ่ม วงเงินในการทำมาตรการ QE หรือเปล่านะคะถ้ามีการส่งสัญญาณก็อาจจะทำให้เงิน ยูโรเมื่อเทียบกับดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะแต่คิดว่าประเด็นนี้ก็อาจจะตอบรับไปพอสมควรนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะมีการแถลงของประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะที่ผ่านมา ท่านนี้ก็บอกเห็นควรที่ปรับขึ้นดอกเบี้ย ในการประชุมเดือนธันวาคม นะคะท่านนี้ไม่ได้มีสิทธิ์ออกเสียงในคณะกรรมการ FOMC นะคะแต่ว่าเชื่อว่าราคาทองคำตอบรับประเด็นเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเดือนธันวาคมไปพอสมควรแล้วนะคะมองว่าระยะสั้นราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะคะ 1,065 นะคะถึง 1,095 ดอลลาร์นะคะแนวรับระยะสั้นยังอยู่ที่ 1,065 ดอลลาร์นะคะดูเหมือนจะรับอยู่ในช่วงสั้นนะคะจากแรงเทขายของกองทุน SPR เริ่มลดน้อยลงนะคะแล้วก็เหมือนหยุดขายไป3วันติดต่อกันก็คิดว่าน่าจะช่วยพยุงราคาทองคำไม่ให้หลุด 1,065 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้าน ด้านบนนะคะ 1,085 ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวต้านถัดไป 1,095 นะคะถึง 1,100 ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนใน Gold Future ช่วงนี้นะคะปรับฐานลงมา 1,065 ถึง 1,070 ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุน 1,060 ดอลลาร์ นะคะรวมทั้งอาจเปิดเล่นฝั่งขายนะคะกรณีที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,095 ดอลลาร์หรือกรณีเลวร้ายหลุด 1,065 ดอลลาร์ลงมานะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานสดใสนะคะปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะจะเห็นว่าฟิวเจอร์ปรับตัวขึ้นแรงกว่าเซ็ต50ด้วยซ้ำ นะคะก็ นักลงทุนต่างประเทศถึงแม้ว่ามียอดขายสุทธิต่อเนื่องในตลาดหุ้นไทยเป็นวันที่9นะคะเมื่อวานขายออกมา374ล้านบาทแต่ว่า ช่วงนี้นะคะนักลงทุนสถาบันก็เป็นพระเอกที่มียอดซื้อสุทธิเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่เมื่อวานอาจจะมียอดซื้อไม่เยอะเท่าไหร่240ล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศ ซื้อสุทธิต่อเนื่องใน SET50 Index Future นะคะเป็นวันที่2นะคะเมื่อวานนี้มีประมาณ 2,400 สัญญาหลังจากที่ขายต่อเนื่องมาติดต่อกัน 9 วันนะคะเริ่มมีสัญญาณที่ดีกับตลาดหุ้นแล้วนะคะต่างชาติกลับมา net buy ในตลาด TFEX นะคะ สัญญาเดือน Z ดีดตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้านแรกที่ 890 จุดนะคะแล้วก็มีแรงเทขายกลับออกมาเหมือนกันนะคะ ก็มองว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะเป็นไปได้เหมือนกันว่าวันนี้อาจจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะ แนวรับของวันนะคะให้ไว้ที่ 870 ถึง 875 จุดเข้าซื้อได้นะคะ ก็ ในส่วนของปัจจัยบวกอาจจะมีนะคะตอนนี้ก็อาจจะ มีแรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันเพราะว่าเดี๋ยว ก็ช่วงนี้นะคะพฤศจิกายนธันวาคมก็มนุษย์เงินเดือนเริ่มซื้อกองทุน LTF IMF นะคะนักลงทุนสถาบันก็มาเก็บหุ้นช่วงนี้ราคาถูกทีเดียว นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดซื้อยังน่าสนใจอยู่นะคะแนวต้านจะอยู่ที่ 890 จุดและก็ 900 จุดนะคะยังคงต้องระวังแรงเทขายนะแนวต้าน 2 จุดนี้นะคะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ BECL Future ITD Future นะครับ BECL ฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้น BECL ดีดตัวขึ้นเยอะทีเดียวนะคะจากการที่มีข่าวว่ามีการควบรวมกับทาง BECL ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเราก็มองว่าหลังควบรวมเนี่ยผลประกอบการก็น่าจะดีขึ้นนะคะราคาหุ้นทั้ง BECL แล้วก็ BMCL นะคะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นต่อนะคะระยะสั้นหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมามากนะคะระวังแรงเทขายนะคะปรับฐานลงมานะคะแนวรับ 39 บาท 50 สตางค์แล้วก็ 39 บาทเข้าซื้อได้นะคะส่วน ITD นะคะก็ จะเห็นว่าราคาหุ้น ITD เนี่ยนะคะ เมื่อวานปรับตัวลงเยอะทีเดียวนะคะถือว่าอาจจะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับการประมูลรถไฟฟ้าทางคู่เข้ามานะคะกลุ่มรับเหมาไม่ได้มีแรงซื้อมากมายนะคะแต่ว่าปรากฏว่าช่วงท้ายตลาดมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ปิดที่จุดไฮของวันนะคะเพราะฉะนั้นภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคของหุ้น ITD มีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นได้ต่อ นะคะแนวรับในการเข้าซื้อให้ไว้ที่ 8 บาทแล้วก็ 7 บาท 80 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ